สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านนะครับ วันนี้โอกาสดีที่ได้มาทำ Limited Quest ของ Anne Bonny นะครับ ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่ มาดูพร้อมกันนะครับ มาที่เมืองนัสซอ ไปที่โรงแรมกันครับ อ่า อะไรเนี่ยเด็ก เด็กเจ้าปัญหากันวันหยุดเหรอ <laughs> มีบางสิ่งเกิดขึ้นก่อนวันหยุด เออ Anne Bonny เป็น superior mage นะครับ สายต่อสู้เป็นโจรสลัดหญิง <laughs> เออ ฉันเบื่อจังเลย ว่าไงเนี่ย ไม่มีโจรสลัดสักคนเลยเหรอที่อยู่ที่เมืองนัสซอ พวกเขาไปที่ไหนกันเนี่ย เออ ใครเนี่ย แมรี่ ลิส ลูกเรือเมด บอนนี่เหรอ เอ่อ วันหยุดจะมาเร็วๆนี้แล้ว ก็โจรสลัดก็ต้องการพักผ่อนในวันหยุดนะ <laughs> อ่าลูกน้องเขาเหรอ ลูกน้องหล่อนนะ Anne Bonny บอกว่าอืม โจรสลัดชนิดไหนเนี่ยจะต้องการวันหยุด เราเนี่ยไม่ใช่เด็กๆที่ต้องคอยของขวัญวันหยุดกันแล้ว <laughs> แสดงว่า น้องแอนเขาไม่ชอบวันหยุดเหรอ เอ่อคู่หูเขานะเมดเขาบอกว่าเมลี่ เราก็ไม่ใช่เด็กแต่เราก็ต้องการพักเหมือนกัน อย่างไรก็ตามคงมี ลักแคม อะไร แล้วก็มี ใช้เวลา พักผ่อนบ้างนะเออ อ่าฉันเป็นโจรสลัดไร้ความปราณี <laughs> ดังนั้น ฉันจะทำงานชั่วๆในช่วงวันหยุด <laughs> อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย <laughs> เอาจริงอะไม่เอาจริงอะ <laughs> ลูกน้องเขาบอกว่าแม่ฟูฟู คุณก็ยัง ทำตัวเป็นเด็กเจ้าปัญหานะอืม อันนี้ แต่อาจจะว่าคุณคงไม่ได้ ไม่เคยได้ ของขวัญสักอย่างเลยจากเซนต้า <laughs> เอ้าไปโดนว่าแล้วเนี่ย อ่าว่าไงต่อครับก็ดูนะ ฉันคงต้องมองหา สำหรับล็อกแฮมนี่คืออะไรสักที่หนึ่งนะ คุณรู้หรือเปล่าว่าเขาอยู่ที่เอาชื่อคนเหรอเขาอยู่ที่ไหน ฉันก็ไม่รู้เออแมรี่บอก ฉัน ได้ยินว่า เขาไปด้วยกันกับนิต้า เมื่อเร็วๆนี้เออนิต้าก็อยู่ในเมืองนัสซอเป็น พนักงานสาวนะ เขาทำอย่างนั้นเหรอแอนนี่เอ่อ Anne Bonny พูดนะเอออ่ะอะ ถ้ามันเป็นความจริง ที่คุณเริ่มต้นมองหา ก็โจนนะหรือนิต้าอืม อานิต้ามาแล้วเนี่ย แอน มันไม่สามารถเป็นความจริง ไม่คิดว่าจะพูดกับผู้คนที่มี ธุระยุ่งอย่างนี้หรอกนะอืม แอนก็บอกว่าขอโทษนะฮิฮิฮิแอน นี่ทำท่าไม่พอใจแล้ว อ่าดูสิว่ายังไงเนี่ย เอ๊ะก็ว่าไงเนี่ยขอดูหน่อยนะ เขาคงจะ ค่อยแจกแจงให้เราทานอาหารค่ำด้วยกันครั้งหนึ่งเมื่อวันก่อน ฉันต้องตีเขาข้างหน้าที่เจอเขา <laughs> เอาตีเลยเหรอเนี่ย <laughs> เอาทำอาหารด้วยนะเนี่ย นั่นแหละเขา เฮ้โจนใครเอ่ย อ๋อลูกน้องเขาลูกน้องของแอนอีกคนนะ เฮ้แอน เฮ้แมรี่เฮ้นิต้าอืม สุขสันต์วันหยุดเป็นยังไงบ้างครับเออ เอาอ้อขึ้นเลยโดนอะไรเนี่ย นิต้า เสยหมัดเข้าที่ใบหน้าโจรทีหนึ่งโอ้โห เฮ้ยเด็กน้อย เออมีอะไรสนุกสนานอะไรแถวนี้ไหมเนี่ย <laughs> โจรก็บอกว่าไม่เลยมันเป็นเรื่องเข้าใจผิด ฉันไม่ได้ทำอะไรทักอย่างนะ <laughs> นิต้าบอกว่า แล้วจะเอาอีกสักหมัดไหม <laughs> ตรง ได้เลย ฉันจะเอาตรงที่ท้องตอนนี้เลยนะ <laughs> โอ้แม่ใช้เล็ดความรุนแรงอันเนี้ย โจรก็บอกว่าขอโทษครับ แต่ว่าทั้งหมดฉันหวังว่าคงจะได้มีวันหยุดนั้นอบอุ่น สถานที่ที่ ฉันจะได้ไม่อยู่คนเดียวโอ้ยตาเขียวๆด้วย <laughs> เออตาเขียวด้วยเนี่ย แมรี่บอกว่าโอ้ น่าสงสารจังอืม คุณก็ไม่ต้องการจะอยู่คนเดียวในช่วงวันหยุดใช่ไหมล่ะอืม เอาละตกลงละ สุภาพบุรุษสุภาพสตรี นี่ก็เป็นเกาะซึ่ง อยู่ไม่ไกลไกลจากทะเล เพียงแต่ว่าฉันรู้นี่ และมันคงจะเป็น วันหยุดพักผ่อนในบ้านที่แสนดีเลยอืม <coughs> แล้วเราคงจะได้ มีอาหาร แล้วก็มีเรื่องสนุกสนุกทำในช่วงวันหยุดหรือเปล่าเนี่ย โจร <laughs> เนี่ยตาเขียวอยู่ไหมอ่ะ แมรี่ คุณในสุดยอดเลยนะเออ <coughs> แอนบอกว่าอ่าแมรี่ ฉันไม่รู้หรอกว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นจะจะทำอะไรในวันหยุดเออแต่ ถ้าคุณต้องการ ฉันเดาว่า ฉันจะแอบอินนะ <laughs> จะทำหรือเปล่าแมรี่เยี่ยมเลย แมรี่บอกแล้วเราไปกัน
What are you here for?
ไปไหนเนี่ย
A bed
ขอดูนะครับ
or a meal?
สู้กับ อ่า บริษัทวันหยุดเหรอเนี่ย มันมีบริษัทวันหยุดด้วยเหรอ <laughs> แต่ตามเคสก็จะบอกว่าเป็นกองเรือที่ประดับประดาด้วยเครื่องประดับวันหยุดนะครับ ขอดูแผนที่นะครับอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่เหนือเมืองนัสซอนะครับ แล้วตอนนี้เขามีระบบ กดดูนี่จะบอกเลยนะครับว่าโจรสลัดหัวแดงเนี่ย มีไอเทมอะไรให้เราได้เนี่ยโอ้เพียบเลยแต่ว่าขอประทานโทษนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ของพวกนี้หรอก <laughs> ได้ยากมากๆเลย เออโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าฉากสู้แล้วเจอหรือยังเนี่ย อ่าเจอแล้ว แมรี่โรส เรมิลี่ลิสบอกว่าอ่าแอนแอน ทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ ดูเหมือนคุณไม่มีความสุข ที่จะพูดอะไร เกี่ยวกับวันหยุดเลยเหรอเนี่ย <coughs> แอนบอนนี่ก็บอกว่า เออโจรสลัดที่แท้จริงเขาไม่มีการฉลองวันหยุดกันหรอก <laughs> อะไรเนี่ยมีปมหรือเปล่าเออน้องแอนเรา <laughs> โจรก็บอกว่า คุณก็ทำตัวเหมือนเด็กเจ้าปัญหาในวันนี้ แล้วทำไม คุณถึงเกลียดวันหยุดมานักล่ะอืม แอนก็บอกว่าฉันก็ไม่รู้นะจอห์น ล็อกแคมอ๋อนี่จอห์นล็อกแคมนะ คุณก็หุบปากก็บ้าง <laughs> โจรก็บอกว่าเออทำไม คุณต้องหมายความถึงฉันอย่างนั้นด้วยล่ะจุดจุดๆเออแมรี่ก็บอกว่าแอน คิดถึงว่ามัน มีพรรคพวกที่สนุกสนานอยู่นะ แล้วก็มันคงมีช่วงเวลาที่ดีๆ ถ้าปราศจากซานตาคลอสและของขวัญ เราคงไม่มีช่วงอะไรดีถ้าปราศจากซานตาคลอสและของขวัญเออ แอนก็บอกว่าหืม อย่างนั้น ถ้าฉันจะสามารถ ขี่เหรอ <laughs> ทำอะไรได้เหมือนกับซานต้าอ๋อ Fairy เหรอก็คือนางฟ้านะ รถดอบ รถดอบนี้เป็นชื่อคนมั้งแล้วถ้าพวกเขาแสดงตัวขึ้นมาล่ะ อ่าแมรี่ก็บอกว่าฮ่า มันคงไม่เป็นสิ่งอย่างนั้นหรอก คุณจะสามารถ ทำอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะทำอืม แอนก็บอกว่าโอเคอย่างนั้นเรามี enjoy กันกับพรรคพวกของเราถูกไหมอืม อ่าแมรี่เห็นมันอะไรอ่ะ ดูเหมือนเป็นเรือที่ประดับประดานะอืม โจรก็บอกว่า โอ้ มีของประดับประดาเต็มเรือเลย พวกเขาคงจะรักวันหยุดกันมากเนี่ย <laughs> เรือติดสายลุงติดของห้อยพลุงพลัง แอนก็บอกว่าฉันเห็นแล้ว เนี่ยมัน ทำให้ขวางหูขวางตาฉันเลยนะเนี่ย นี่ฉันต้องการจะจมเรือลำนั้น <laughs> โอ้ย เอาละทุกคนร่วมมือกันละ มีเป้าหมายแล้ว โจรโห คุณจะล่าเรือลำนั้นเหรอ แอนก็บอกใช่ ไอ้ วันหยุดบ้าบออะไรอย่างสองฉลองเนี่ย ฉันกำลังจะทำให้ เป็นวันแห่งฝันร้าย <laughs> ไอ้ลูกเรือสพลังสี่หมื่น Holiday Company เป็นเหยื่อแล้ว ฟอไปสู้ครับ
Did it work?
ผมเล่นเป็นเอลเน็ตครับ
According to my calculations, we will win this battle.
อ่า ดูสิ ว่าไง ไอ้พวกขี้ขลาด คุณคิดว่าทะเลไม่มีโจรสลัดในช่วงวันหยุดวันหยุดหรือไง <laughs> ไอ้เดี๋ยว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 ลูกเรือว่าลูกเรือตรงฝั่งตรงข้าม ได้โปรดฟังพวกผมก่อนครับเออ พวกเรากำลังจะไปเกาะแซนต้าครับเออ ไม่ต้องมาแก้ตัว <laughs> เอ็นตายตายตายวันนี้ตายแน่เลย อ่าครับ ผมก็คนแค่ครึ่งลำเองแล้วครับโอ้ ไม่ได้กะจะสู้อะไรโอ้ชน ไปวะเนี่ยไม่ไป โอ้ได้สองรอบอ่าเรียบร้อยลำหนึ่ง อ่าฟันจมแล้ว
It's real!
เออคาตาลีน่าเพิ่มพลังลบอืม เออชูเอาเพิ่มพลังโจมตีอืม เออ ไอไมซากิโอ้ยทำไมหน้าเศร้า <laughs> เอาเพิ่มพลัง <laughs> เพิ่มพลังหลบหลีกเอาได้อีกรอบหนึ่งเพิ่มพลังหลบหลีกรอบหนึ่งเหรอ เออพี่โตแล้วมะเออ เพิ่มความแม่นยำเออผมมีเพิ่มทุกลำนะ <laughs> เออจะยิงใส่ด้วยเออ เอาตีจมเลย
My adventure is not over.
อ่าพอสู้เสร็จก็แอนก็บอกฮ่า เป็นยังไงบ้างสนุกสนานกับ <laughs> วันหยุดเทศกาลวันหยุดหรือเปล่า พวกเจ้าต้องได้รับสิ่งนี้เออ โจร เขามีอะไรอยู่บนเรือเนี่ยอืม โจรก็บอกว่าเออ นี่เป็น ของประดับประดาทั้งนั้นเลยครับ มี ไม้มีเอ่อขนมหวาน มีช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเออแล้วก็ มีของกินอร่อยๆที่สุดยอดเลยอืม <coughs> แมรี่ก็บอกว่า อ่ามีของจำนวนน้อยในพวกเขาเลยนะ เอ่อเจ้า ดำก็ว่าโจรนะ ไอ้โจร มันก็ ให้ความคำสั่งที่ผิด แล้วก็ต้อง จมเรือทุกลำ <laughs> จมเรือทุกลำก็ไม่ได้ของนี่ โจรบอกว่าไม่ คุณบอกว่า ไม่มีเป้าหมาย มันมันไม่ได้หมายถึงยิงปืนใหญ่ใส่แล้ว <laughs> แอนก็บอกว่าอย่างไรก็ตาม นำนักโทษมาซิอืม เออแล้วก็นำเอานักโทษมาก็คนที่ ถูกจับเป็นเฉลยนะ เออได้โปรดได้โปรดอย่าทำอย่างนี้พวกเราคือจุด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  แอน <laughs> ก็บอกว่าคนดีเหรอ โจรสลัดไม่สนใจอืม ลูกเรือบอกว่าไม่มันไม่ใช่อย่างนั้น พวกเรา อ่า มีงานเออ แอนก็บอกว่า แล้วมันจะเป็นอะไรล่ะอืมเป็นยังไงล่ะเออ ลูกเรือที่เป็นตัวประกันก็บอกว่า พวกเราจะต้องไปเกาะแซนต้า เรามีงาน ที่ดีเลยที่มีความสำคัญอยู่ที่นั่นนะอืม เกาะแซนต้าเหรออืม โจรบอกว่า นั่นเป็นเกาะที่ชื่อเรียกอย่างนั้นด้วยเหรอ ฉันไม่เคยได้ยินเลยนะอืม แอนก็บอกว่า เจ้าเจ้าหูหนวกหรือไง นี่มันเกาะซานต้าก็คือเกาะซานต้ามันมันจะเป็นอย่างอื่นหรือเออ ลูกเรือบอกว่าใช่มันเป็นเกาะ สถานที่ที่ซานต้าอาศัยอยู่ซานตาคลอสอาศัยอยู่ <laughs> ผมสัญญาผมไม่ได้โกหกเออลูกเรือบอก <laughs> ไอ้ ผู้ชิดเลย <laughs> ด่าแล้วเนี่ย ฉันจะ สั่งสอนเจ้าสัก พวกนึงแมรี่บอก เอ๊ะเกาะซานต้าฉัน ได้ยินบางสิ่งเกี่ยวกับมันนะอืม แอนก็บอกว่าเกี่ยวกับเกาะซานต้าเหรอ มันเป็นความจริงเหรออืม แมรี่ก็บอกว่าใช่ สถานที่ที่ เป็นเกาะที่ไม่รู้จัก ตั้งอยู่กลางมหาสมุทรแอตแลนติก และในเกาะนั้นเป็นสถานที่คุณจะได้ยินเพลงแห่งวันหยุดตลอดปี ซึ่งฉันคิดว่า มันเป็นเรื่องโกหกตลกตะแลง <laughs> เออแอนก็บอกว่าฮะ แล้วคุณพยายามที่ อยากให้ Anne Bonny <laughs> ร่วมมือ กับข่าวลืออย่างนั้นหรือเปล่าเหรออืม ลูกเรือก็บอกว่าไม่ ผมจะบอกคุณความจริงเออถึงความจริงเออ โมโหแล้วเนี่ยต่อตกลง นั้น นำทางไป สู่เกาะซานต้าอย่างที่เจ้าพูดเออ ลูกเรือบอกว่าได้ครับผมจะนำทางให้ครับ แอนบอกว่าเออ ถ้ามันเป็นเรื่องโกหกแล้วก็ ฉันจะทำให้ ต้นไม้ วันหยุดนะอยู่ในตัวเจ้า <laughs> โอ้โหแม่โหดจังเลย เจ้าคงจะเข้าใจดีนะเออโอเคไปถึงไหนเนี่ย ไปเกาะซานต้าครับ
Let's get moving.
ก็มาถึงเกาะซานต้านะครับ โจรก็บอกว่าว้าว <laughs> ดีใจมาถึงแล้วเนี่ย ยังไงต่อ แมรี่ก็บอกว่าสถานที่นี่สถานที่ไหนเนี่ย มันเต็มไปด้วย การเฉลิมฉลองวันหยุด <laughs> แอนบอกว่ามันไม่เป็นความจริงเนี่ย มันจะมีสถานที่แบบนี้ได้ยังไง คนของเจ้า จัดฉากขึ้นมาหรือเปล่า <laughs> โจรบอกว่าไม่มีทางครับ ไม่มีทางเลยที่พวกเราจะสามารถ สร้างสิ่งก่อสร้างแบบนี้ขึ้นมาได้ <laughs> แมรี่บอกว่า เราคงมีอะไรหลายอย่างที่จะต้องทำบางที นี่จะเป็น ความจริงที่ว่าเป็นเกาะซานต้าอืม แอนก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนนะ ถ้า มีเกาะซานต้าแสดงว่าต้องมีซานตาคลอสเหรอ <laughs> แอนบอนนี่บอกว่าเอ๊ะอย่างนี้ ซานตาคลอสอยู่ที่นี่หรือเปล่า <laughs> ลูกเรือ <laughs> เออ ตอนนี้ไม่มีซานตาคลอสอยู่ที่นี่ครับ เจ้าหมายความว่ายังไงแอนบอก เรือบอกว่า ผมก็ไม่รู้อะไรมากหรอกครับ เมื่อ คุณสามารถพบนาตาชาเธอจะอธิบายได้อืม นาตาชา หล่อนเป็นใครเหรออืม ลูกเรือก็บอกว่าหล่อนเป็นผู้นำของเกาะที่นี่ครับ หล่อนเป็นสาวน้อยแต่ผู้คนเรียกเธอว่าเป็น เอ่อผู้ช่วยของซานตาคลอส <laughs> ผู้ช่วย ของซานตาคลอส สถานที่ที่เราจะสามารถพบเธอได้ที่ไหนน่ะเออ ดีเลยครับ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โมโหแล้วเนี่ย อย่าอย่ามาพยายามจะหลอกลวงฉัน ฉันจะจัดการเจ้า <laughs> หรือว่าไม่ครับ ผมก็ไม่รู้จริงๆหล่อน ก็เหมือนซานต้าเที่ยวท่องเที่ยวไป ตลอดเวลาเลย จะพบเธอที่นี่ แล้วก็ที่นั่น <laughs> หล่อนอาจจะอยู่ที่ไหนสักแห่ง ผมสัญญา <laughs> ดังนั้น เธออาจจะชอบเล่นซ่อนหาใช่เปล่า <laughs> แอนก็บอกว่า เดี๋ยวฉันจะ พบ อ่าฉันเคยพบกับ ราชินีโจรสลัดเอ่อสมบัติราชินีโจรสลัด ฉันจะให้ ดูเหมือนว่า เป็นบุคคลที่จะเรียกว่าเป็นนาตาชาไหมเนี่ย <laughs> แมรี่ก็บอกว่าตกลง นั้นเรามารวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสิ่งก่อสร้างแถวนี้เลยอืม เราก็จะตามหา <laughs> ตามหาตัวนาตาชากันครับนาตาชาก็เป็น Superior Maid นะครับ เออจะมีโอกาสได้นาตาชาไหมเนี่ย <laughs> ไปไหนดีเอาเราต้องไปตามที่ต่างๆใช่ไหมก็กดมาที่นี่ก็ท่าเรือก่อนเลยไป สวัสดีวันหยุดยินดีต้อนรับเออ ไม่ต้องมาเฉลิมฉลองอะไรแถวนี้หรอก ฉันกำลังตามตามหา เด็กสาวชื่อนาตาชา คุณเห็นเธอบ้างไหมอืมนาตาชา เธออาจจะอยู่ที่ร้าน item shop หรือเปล่า ตรงนั้นก็จะมีเอ่อ เครื่องเล่นอะไร ไฟเพชรเหรอ ไฟหมุนขนาดใหญ่อยู่ที่นั่นนะครับ อืม ฮะ ไฟเพชร ไฟหมุนเหรอ หล่อนทำงานเป็นซานต้า ดังนั้นหล่อนจะทำงาน เอ่อ ที่เกี่ยวข้องกับเอ่อเฉลิมฉลองไฟหมุน <laughs> จอห์นก็บอกว่า อย่างนั้นคุณก็มี skill เรียนรู้ที่จะฝึกฝนเหมือนกันนะเนี่ยอืม หล่อนดูเหมือนทำอะไรได้ดีขึ้นกับมัน คุณไปดูด้วยตัวตาคุณเองเลยเออแอนบอกว่าเอออย่างนั้น เป็นสถานที่อะไรเนี่ย เออน่าแปลกประหลาดจังเลยอ่า แมรี่ก็บอกว่า ฉันก็คงได้เบาะแสบ้างละนั้นเราไปที่ร้าน item shop กันอืม
Oh, are you setting sail?
โอเค อ๋อ เราไปตามหาที่ร้าน item shop นะครับเออ เกิดอะไรขึ้นไหมเราดู item shop อ่าอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ยตามหานาตาชานะ เออนั่นเป็นอะไรเนี่ย มีสาวคนหนึ่งที่ออกมาจากไฟเพชรเออ มาแล้ว <laughs> นาตาชาเออสวัสดีทุกๆคนเออ เออสาวน้อยนี่เป็นใครเนี่ย แต่งตัวเหมือนซานต้าหรืออะไรบางอย่างอืม ก็ดูน่ารักดีนะ <laughs> เสื้อผ้าก็สวยดีด้วยอืม อ่าจอห์นก็โว้ นี่เหรือซานต้า Santa girl <laughs> อ่าฉันไม่เคยเห็น ซานต้าอะไรที่น่ารักอย่างนี้มาก่อนนะเนี่ยเออ แอนก็บอกว่าหยุดหุบปากเลยจอห์นล็อกแฮมเอ๊ะ คุณคือนาตาชาใช่ไหมอืม นาตาชาบอกว่า คุณก็รู้ชื่อฉันแล้วนี่ใช่ฉันชื่อนาตาชา อืม แอนก็บอกว่าอ่าฉันเห็นแล้วอ่าทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้ล่ะอืม ฮิฮินี่เป็นงานชุดทำงานของฉันเออ และฉันก็ ทำงานของซานตาคลอสที่นี่เออ แอนก็บอกว่า เข้าใจละดังนั้น ทำไมคุณถึงมาที่ ไฟเพจตรงนี้ล่ะอืม ฉันก็กำลังฝึกฝนเออ เกี่ยวกับงานไฟเพชรนี่เป็นหนทางของซานต้าที่นี่ อืม ฝึกฝนมอบ ของขวัญเออ ฟันไฟ ปล่องไฟเหรอ <laughs> อาจจะเป็นปล่องไฟก็ได้นะ <laughs> นี่ เออ เน้นถ้าซานต้าซานต้าอาจจะมีอยู่จริงเหรอเนี่ย คุณหมายความว่ายังไง ซานตาคลอสมีอยู่จริง แอนก็บอกว่าฮ่า คุณได้เคยได้ยินว่า คุณ เมื่อกี้ฉันได้ยินว่าซานตาคลอสมีอยู่จริงเหรออืม จอห์นบอกว่าเออ คุณหมายความว่ายังไงครับอืม ซานตาคลอสมีอยู่จริง หรือจริงๆเขาไม่มีอยู่เหรออืม แอนก็บอกว่าอะไร เจ้าน่ะติงต้องละเออ ผมหมายถึง คุณอาจจะต้องได้รับของขวัญจากซานตาคลอสตอนเด็กหรือเปล่าครับ <laughs> ไม่ฉันไม่เคยโอ้แอนมีปมแน่นอนเลยไม่มีของขวัญให้ โจนบอกว่าแต่ ผมมี <laughs> ทุกๆปี ที่ผมเริ่มต้น ทำ เอ่อหลายสิ่งหลายอย่าง <laughs> โมโหแล้วเนี่ยไปว่าทำไมเปรียบเทียบได้ไง ฉันจะบอกฉันว่าเห็นไหมเออ มันไม่เหมือน ของขวัญของซานตาคลอสเออ โจนบอกว่าแมรี่ นั้นคุณมี ได้สักอย่างไหมเออ ฉันก็ได้ตามอย่างนั้นแหละเออได้ของได้ของคนนี้ก็ได้ของเหมือนกันพูดง่ายๆ <laughs> เออ อะไรนะหมายความว่า ทำไมฉันไม่ได้อะไรเลยล่ะอืม กลายเป็น แอนไม่ได้ของอยู่คนเดียวเหรือเนี่ย น่าเศร้าเลย เอ๊ะ นั่นเป็นเพราะว่า คุณเป็นเด็กไม่ดีเปล่า <laughs> โดนว่าอีก เออ อ้าย คุณต่อยฉันเลย <laughs> ทำไมไม่ต้องไปว่าแอนนี่นะ ฉันไม่สนุกนะเนี่ย ถ้าซานตาคลอสมีอยู่จริงทำไมเขาไม่เคยให้อะไรฉันเลยล่ะอืม เขาคง ให้สิ่งของกับทุกๆคนแต่ทำไมไม่ให้ฉันอืม แมรี่บอก ฉันคิดว่าฉันรู้แล้วล่ะตอนนี้ นาตาชาว่าขอประทานโทษค่ะ คุณชื่ออะไรคะอืม อะไรนะ ฉันคือกัปตัน Anne Bonny เออ สวัสดี Anne Bonny อย่างนั้น ไปที่บ้านซานตาคลอสกับฉันท่านเออ ไปเถอะ ไปด้วยกัน อืม ได้โปรด นาตาชาก็นำทาง แล้วก็ นำสู่ทางแล้วขายตัวไป อืม เออฉันไม่รู้ว่าเป็นยังไงเกี่ยวกับเธอนะ แต่ แน่นอนว่าซานตาคลอสมันไม่มีจริงหรอก อืม ไม่เชื่อ <laughs> จบ quest แล้วครับ เดี๋ยวมี quest ต่อไปมาทำกันนะครับ ติดตามชมตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ
I must grow stronger to rule over the seas.
<laughs> โอ้ย เลเวลขึ้นกันเลย